สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนพี่น้องชุ่มฉ่ำเลยเนี่ย ต้นพริก Yaisom ปลูกพริกไว้กินเอง <coughs> คอแห้งพี่น้องขอโทษขออภัย ปลูกพริกไว้กินเองเนาะเหลือกินกะแบ่งกิน ปันแบ่งขายค่ะ ต้นที่เป็นโรคก็มีพี่น้องแต่ Yaisom ก็บ่ได้เอาออก เก็บไว้นี่แหละ นี่ก็โอ้ยพี่น้อง ชุ่มฉ่ำไปทั่วเลย บ่ค่อยได้เด็ดใบปันใด หลายคักใบก็ได้ <laughs> ใบเยอะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแห้งแน่ค่ะพี่น้อง วันนี้คือสิบ่ได้รดน้ำดอก ต้นสูงสูงพี่น้องเป็นน้ำพันเนาะ ต้นสูง ก็มีพริกซ้อยไก่นำค่ะพี่น้องแต่ผสมพันธุ์กันแล้วแหละ เป็นพันธุ์ลูกผสมไปแล้ว ต้นตายก็มีพี่น้องเนี่ย ช่วงลมแรงๆนะ หนึ่งต้น ต้นใหญ่แล้วเนาะตายหนึ่งต้นพี่น้อง ใบลาย ใบเหลืองอีกงอพี่น้องเอ้ย พริกเนาะโรคเยอะ เบิ่งไปนี่แหละ ช่วงนั้นก็แดดร้อนมากๆ ก็สะอ่อนพี่น้อง เลาะชมเลาะเบิ่ง มีความสุขเนาะเฮาเห็นผลผลิต ถึงแม้สิมีโรคแน่กะบ่เป็นหยังค่ะมีหลายต้น ต้นงามต้นบ่งามต้นดกต้นไม่ดก มีตายด้วยแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะ พริกกะเพาะกล้าเองต้นกล้า ก็เลยเป็นพันธุ์ลูกผสมไปหมดแล้วค่ะ อ่อนซ้อนหลายเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเลาะเบิ่งเลาะแยง Yaisom ก็ปลูกเสริมไปนำค่ะพี่น้อง ต้นกล้าที่เหลือนะ นี่แหละ เบิ่งแล้วก็ ไอ้ใบลายๆ นี่ก็เป็นหมากคือกันค่ะ ด้านนั้นก็ถ้างัวบ่กัดก็ดกคือกันพี่น้อง ใบงามแน่บ่งามแน่เนาะค่ะพี่น้อง พริกปลูกไว้กินเอง เหลือกินก็ขายแบ่งปันนำค่ะ นี่ ความสุขของคนทำสวน เดี๋ยว Yaisom สิพาไปเบิ่งพริกที่ปลูกใหม่ค่ะ อันนี้ปลูกไว้รุ่นหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้สามต้นนี่เนาะ แต่อันนี้ปลูกเมื่อวานนี่ อันนี้ก็สามต้นคือกันค่ะ ปลูกเมื่อวาน อันนี้ปลูกรุ่นเดียวกันสามต้นใหญ่ อันนี้ก็ปลูกเมื่อวานพี่น้องนี่ พริกตระกูลจินดานี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 มีหมามาขวาดน้ำ โอ้ย เมื่อย เบิ่งหอมแดง Yaisom กะ <laughs> หอมแดง Yaisom ผักอีตู่ก็แก่ ยังบ่ได้ตัดแต่งค่ะ แปลงผัก เบิดสภาพแล้วแก่แล้วยังไม่ได้เก็บเม็ดพันธุ์ไว้อยู่ นี่ ว้าย นี่ก็เกิดเองอันนี้นะ ปลูกใหม่พี่น้อง ต้นน้อยๆ อันนี้ก็เกิดเองพี่น้อง พริกต้นน้อยๆ นี่ปลูกเอง เกิดเอง แล้วนี่ก็ปลูกเมื่อวานนี้คือกันค่ะพี่น้องนี่ หอมแดงหนึ่งกระถางขึ้นฉ่ายนี่ก็หอมเนาะ หอมปีบ้าน Yaisom หอมปีบ้านเฮา ผักชีใบเลื่อย ผักสะแงะ หอมแย้ ปลูกไว้ค่ะ อันนี้ก็หอมแย้คือกันพี่น้อง ผักสะแงะ เม็ดพันธุ์เก็บไว้หลุด โอ้ย ลืมหลุด มาหาบ่เห็นพี่น้อง สงสัยหมาเอาไปแล้ว เม็ดพันธุ์แต่ก่อนเนาะ เก็บไว้ ความคัก น่าเสียดาย